ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิว Squishy Collection part แรกกันเลย ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลย จะอัดแบบมือเดียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ามีกี่ชิ้นก็นับเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราพร้อมแล้วไปดูชิ้นแรกกันเลย ชิ้นแรกแยมโรโทริโทริชิ้นที่สองบังปอนคูมะ ที่สามมินเนี่ยนเค้กโรสองตา ชิ้นต่อไปคาบิบาลาซาน ต่อไปเป็นเปโกะสีเขียว เปโกะสีเหลือง อีคีรุรุ่นใหม่ อีคีรุแพนด้ารุ่นใหม่ อีคีรุเสือ แอปเปิลคิวตี้สีเหลือง แอปเปิลคิวตี้สีเขียว คิวตี้สีแดง ดูโรส แผ่นมินนี่ แผ่นมินนี่ เปาคิวตี้แบบสีขาว กระเป๋าคิวตี้สีเหลืองครัวซองเบดโด เต่าเบดโดนางแผ่นไอโอยาม่า เกี๊ยว กะลองสีเหลือง เอ้ยไม่ใช่ เดอะแบร์สคูลสีเหลือง ยิ่งปอมปอมปูลินแท็กหลุด แพนด้าบัน ครีมพับลิลาคุมิ เค้กคิตตี้รองเท้าคาปิบาลาซาน จัมโบ้บัชบัน ไข่ กุชชี่โพนี่ ชิโมนิ แยมโรแซมมี่ ทายากิสีน้ำตาลกับปลายากิสีน้ำตาลเข้มเค้กคิตตี้ ซอสเบสมาสคอต โรโอยาม่าสีเขียว น้ำของเคทีฟโยโกะ เมลอนบันของเคทีฟโยโกะ ครีมคิตตี้ ลิตเติ้ลทวินสตาร์ คัพเค้ก บี เอ เอฟ ครีมพับมินนี่ คิตตี้ ลายเสือ ตี้เมลอน เปิ้ล กระต่ายครีเอทีฟโยโกะ ไอศครีมชินนามอน เค้กเดอะแบสคูลแซมมี่ ปะ ไอศครีมของเคทีฟโยโกะ เมโลดี้แท็กหลุดธรรมะแพนเค้กกล้วยวอเตอร์ยืด คีรุกระรอกรุ่นเก่าขาหลุด สวีททอยโดรายากิของโดราเอมอน เสื้อวันพีซ เรามาต่อ part สองกันเลยนะคะ